สวัสดีครับ พบกับผมแอดแมวอีกเช่นเคยนะ วันนี้เราก็จะมาโปรโมทอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้นะฮะ CC โปรแกรมมีอีเวนต์อีกแล้วครับ quest ทำอะไรฮะทำอะไร รอบนี้นะ คุณจะได้แพ็คบ้านเป็นแพ็ค Holiday Gift Back Event Party Time Furniture Pack นะฮะสำหรับคนที่เป็น CC โปรแกรมเนาะของในรอบนี้เป็น ของแต่งบ้าน นะฮะจำนวน 5 โค้ดนะของแต่งบ้าน 5 โค้ดคืออันไหนฮะ เซตเฟอร์นิเจอร์ไหน เดี๋ยวหาแป๊บนึง เฟอร์นิเจอร์เซต Party Time นี่เซตนี้เซตนี้นะฮะเซตนี้ สำหรับใครที่เป็น CC โปรแกรมนะฮะก็สามารถมาเล่นรับได้นะฮะเงื่อนไขการรับก็คือ stream ผ่านทาง Twitch จำนวน 20 ชั่วโมงนะฮะ หรือทำคลิปลง YouTube ลง TikTok จำนวน 10,000 วิว คุณจะได้รับ เซตเฟอร์นิเจอร์นะของตกแต่งบ้านจำนวน 5 โค้ด นะ5โค้ด5เซตนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่เป็น CC โปรแกรมก็สามารถ ทำได้ภารกิจในรอบนี้เป็นแบบนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน หวังว่าจะไม่ดราม่ากันนะ